Where?
ดาวแดสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พาน้องจอยออกมาย่าง
Where?
มาเดินเล่นแต่ว่า แดดร้อนแห้งพี่น้อง คะตอนแรก
I don't see a.
คิดว่าแดดจะไม่ ร้อนนั่นไง
Oh, is that a woodpecker?
นั่นไงลูก squirrel
I don't see.
น้องจอยเอาถั่วเอา peanut ให้แม่ดูหน่อยสิเอาถั่วมาให้กระรอกนะคะเนาะ
Oh, that is a woodpecker.
ก็เลยเดี๋ยวสิพากันจอดตรงนี้เอากระรอกเอาถั่วให้กระรอกไปนั่งตรงนี้ค่ะลูกมา Sit over here. โอเคอ่ะ Give to your hand just one enough, one enough, no more. I say one enough, take it back.
Hold on, I'm just laying it out. Ouch.
Take,
You're not doing it right.
just put in your hand like that, let them come.
Just leaving it for some other animals.
Get.
You're doing it way too low. That poor squirrel.
ก็จะมาเก็บมะเขือ ไอ้มะเขือตรงนี้นะคะ ไปกินกับส้มตำก็ได้กินกับซุปไอ้ เดี๋ยวจะทำซุปขนุนดีกว่าซุปขนุนวันนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ลืมไปว่ามีขนุนเดี๋ยวเรามาเก็บไอ้สะระแหน่ไปด้วยนะทุกคน เราจะมาทำซุปขนุนกินวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปเดินกำลังกายกันนะคะ มะเขือเดี๋ยวมันไอ้นั่น เดี๋ยวเขาแห้งนะคะเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บไอ้สะระแหน่ไปด้วยนะคะทุกคนค่ะไอ้ต้น สะระแหน่เนี่ยไป ทำไอ้ อะไรอ่ะ ใส่ซุปมะเขือเนาะ เด็ดไปกำลังสวยเลย แล้วก็กะเพราออนก็งามอยู่อันนี้ปลูก ในกระถางเนาะอันนี้ รูอะไรเอ่ย เพิ่งกลับมาจากโบสถ์นะคะสวยงามกะเพราเรา ไอ้ ใบมิ้นท์เนาะออนชอบเดี๋ยวจะมาเด็ดไปต้มไอ้ต้มน้ำไอ้เปปเปอร์มินต์กินนะคะไอ้ดื่มสดชื่นดีดีนักเลยแหละออนชอบ เดี๋ยวจะมาตัดเอาไปต้มให้หมดเลย ไว้ดื่ม ช่วยระงับอาการในผ่อนคลาย ปวดหัวนะคะ อันนี้ได้แล้วเดี๋ยวไปกินกับไป ซุปมะเขือ ซุปมะเขือ แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ซุปมะเขือแซ่บๆแซ่บๆเลย โอเค ได้เท่านี้ละ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าผักออนได้อะไรไปบ้าง ก็จะมีนี่ค่ะทุกคนค่ะ มีมะเขือ สะระแหน่แล้วก็ถั่ว โอเคนะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกัน โอเคนะคะทุกคนค่ะ บาย